ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม roxx เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ฟังไม่ผิดแล้วครับเพื่อนๆครับผม ตอนนี้คือเกม ROX เนี่ยก็ได้มี collab ของสลามอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็ได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตในเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งอัปเดตต่างๆเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรหรือว่าแพ็คอะไรที่น่าสนใจแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งไอคอนกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านบนเหมือนเดิมนะครับ อยู่ตรงด้านบนโปลิงตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีสลามในแดนอัศจรรย์นะครับ ซึ่งสลามเกิดใหม่ในแดนอัศจรรย์เนี่ยก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เดือน 9 นะครับ จนถึงวันที่ 10 เดือน 10 เลย ระยะเวลาในการทำกิจกรรมเนี่ยก็คือ 1 เดือนเต็มๆเลย แล้วทีเนี้ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่ให้เราเล่นบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันทีละอันเลยนะครับ เริ่มไปที่ประตูหลักแดนมหัศจรรย์ก่อนนะครับ ประตูหลักแดนมหัศจรรย์เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋าเพื่อที่จะได้รับของรางวัลต่างๆ มากมาย แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ ว่ารูปแบบของด่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีการทอยลูกเต๋าโดยใช้เงินเพชรปีกนี่แหละ ใช้เพชรปีกมาเลยเหมือนกับกิจกรรมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีของรางวัลต่างๆ มากมาย ถ้าเล่นครบตามจำนวนรอบที่กำหนดเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างกันดีกว่า ถัดมานะครับการทดสอบจากต่างโลกเนี่ยก็จะเป็น quest รายวันต้องเรียกว่า quest รายวันละกันนะครับ เพื่อที่จะได้รับลูกเต๋าต่างๆนะครับ แต่ละ quest เนี่ยก็จะได้รับลูกเต๋าจำนวนทั้งหมด 2 อันเนาะมีทั้งหมดกี่ quest เอ่ย2 4 6 8 ทั้งหมด 8 quest นะ มีทั้งหมด 8 quest แต่ว่าได้ลูกเต๋าเยอะมากนะ ก็จะมี 2 4 6 8 10 20 20 30 ทั้งหมด 30 ลูกเลย ทั้งหมด 30 ลูกเลยทีเดียวก็จะได้ทั้งหมด 30 ลูกเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าได้จำนวนลูกเต๋าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แต่ถึงแม้ว่าเราจะได้ลูกเต๋ามันเยอะมากแค่ไหนนะครับ กิจกรรมนี้เองตารางค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันหลังจากนี้แล้วกัน ถัดมานะครับนักเรียนดีเด่นของชิสุนะครับ นักเรียนดีเด่นของชิสุเนี่ยก็จะมีการจัดอันดับต่างๆ เกี่ยวกับการเล่นจำนวนรอบลูกเต๋า น่าจะเป็นจำนวนรอบแหละว่าใครผ่านด่านรอบไปกี่ชิ้นแล้วก็จะมีอันดับอยู่นะครับ ชื่อนักผจญภัยที่เล่นไปจำนวนรอบทั้งหมดที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ตอนนี้เต้าดื้อนะครับเต้าดื้ออยู่อันดับหนึ่งนะก็เล่นไปทั้งหมด 28 รอบแล้วก็ถือว่าเล่น เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละแต่คิดว่าเขาก็น่าจะเล่นไปเยอะกว่านี้อีกเพราะว่าของรางวัลเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะใช้ลูกเต๋าเยอะมากๆเลยสำหรับตรงนี้เนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นจุดพักแห่งเขาวงกตซึ่งจุดพักแห่งเขาวงกตเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนนักผจญภัยทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เคลียร์ดันเจี้ยนแดนมหัศจรรย์ครบ100รอบ ครบ100รอบทั้งหมดก็คือทุกคนในเซิร์ฟช่วยกันเคลียร์กิจกรรมนี้ก็จะได้ของรางวัลมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wonderland Gold Coin Wonderland Gold Coin เนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับว่าจะเป็นของรางวัลมิตรภาพโกในแดนมหัศจรรย์นะครับใช้แลกไอเทมที่ต้องการในร้านค้าของชูนะได้ ใช้แลกของรางวัลในร้านค้าของชูนะได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Silver Coin นะครับก็แลกได้ที่ชูนะเหมือนกันนะครับนอกจากนี้จะมีพวกกรอบอวตารต่างๆกรอบแชทแล้วก็แถบเพื่อนเนาะทั้งหมด5รางวัลทั้งหมด5รางวัลเลยถ้าในเซิร์ฟเวอร์เราเล่นครบ100รอบทั้งหมด500คนเนี่ยก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ ต่อมาแพ็กเกจรวมตัวจากต่างโลกเป็นแพ็กเกจของชูนะนั่นเองนะครับซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆเหมาะสำหรับคนที่เป็นสุลต่านที่เติมแล้วสามารถช่วยเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าแพ็กตัวนี้เนี่ยมันจะมีของรางวัลมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแพ็กส่วนหัวผู้นำแห่งโอนี้นะครับก็จะมี เป็น costume ของหมวกเบนิมารุนะแล้วก็เป็นหมวกของชูนะนะครับตามเพศเลยถ้าคุณเล่นผู้ชายก็จะเป็นเบนิมารุถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นชูนะนะครับต่อมาจะเป็นแพ็กที่2นะครับจะเป็นแพ็กชุดแต่งกายของผู้นำโอนิคือเปิดมาก็จะเป็นเซตเบนิมารุกับชูนะเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้คือจะเป็น ชุดสวมใส่นะเป็นชุดสวมใส่เบนิมารุแล้วก็ชูนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรูปหลังจากนี้ละกันว่าชุดแฟชั่นตัวนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามเพศชายหญิงนะ แล้วก็ยังมี gold coin แล้วก็ silver coin ด้วยในแพ็คนะครับจริงๆราคาเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยวาคิลี่เนี่ยเขาซื้อแพ็คกันทั้งหมด120 คนแล้วพอถึง120 คนเนี่ยจำนวนแพ็ค ถึง120 คนราคาจะลดลงจาก 2,000 เหลือ 1,600 แล้วก็หากมีคนเติมเพิ่มเรื่อยๆเติมแพ็คนี้เพิ่มเรื่อยๆราคาก็จะลดลงอีกถึง600 คนแพ็คจะเหลือ899 บาทถึง 1,200 คนก็จะเหลือ599 บาทสุดท้ายก็จะไปจบที่ถึง 6,000 คนทุกคนในเซิร์ฟเวอร์สามารถซื้อแพ็คนี้ได้ในราคา299 บาทนั่นแปลว่าสุลต่านหรือว่าคนมีตังค์ทั้งหลายที่เติมแพ็คนี้สามารถทำให้คนที่มีงบประมาณไม่ได้เยอะเนี่ยแต่ก็อยากจะเติมอยากได้ชุดสวยๆเท่ๆไปใส่กันเนี่ย มีโอกาสได้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเกินไปนะสำหรับนี้ก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับใครที่งบน้อยก็รอไปก่อนเรื่อยๆนะเพราะว่าระยะเวลามันเป็นเดือนเลย สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นคำท้าทายจากจอมมารมิลิม คำท้าทายของจอมมารมิลิมนะครับเมื่อแต่ละคนเคลียร์ quest ก็คือ quest อะ quest ที่มันทอยลูกเต๋าครับนั่นแหละ quest ทอยลูกเต๋าครบจำนวนรอบที่มันกำหนดก็จะมีของรางวัลที่จะได้รับตามนี้เลย เล่นครบ 10 รอบได้หน้ากาก Anti Magic ของริมูรุนะครับเล่นครบ 50 รอบจะได้เป็นหมวกฮาคุโรนะครับเล่นครบ 100 รอบจะได้เป็นหมวกของเอเรนแล้วก็เมื่อครบ 200 ชิ้นนะครับก็จะได้เป็นแพ็กส่วนหัวผู้รับใช้อบอุ่นของมีใครบ้างก็มีเดียโบนะครับเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นชีออนเป็นผู้หญิงนะครับโอ้ costume มากมายเลยสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะหากครบ 400 รอบก็จะได้เป็น costume ของเดียโบด้วยแล้วก็มี costume ของชีออนด้วยอีกหนึ่งอันนะโอ้โห costume เยอะมากมายเลยสุดท้ายแล้วก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นหมารังก้านะครับรังก้าเนี่ยจะเป็นสัตว์ขี่นะหากเล่นครบ 800 รอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมาที่น่าสนใจเลยซึ่งความเร็วเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับลังก้าค่อนข้างเท่เลยเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าพร้อม costume นะ มาเริ่มกันดูที่ลังก้าก่อน ลังก้าอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เลยลังก้านะครับ speed 4นั่งได้1คนนะครับเป็น สัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างน่ารักถึงแม้ว่า speed มันจะไม่ได้สูงมากแต่สำหรับคนที่เป็นแฟนของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวนะครับโอ้ มีกระดิกหางอยู่ด้วยมันไม่รู้จะมีเสียงเห่าหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเสียงเกมนะครับก็ค่อยลองไป test กันดูเองละกันนะสำหรับลังก้าตัวนี้เนาะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู costume กันบ้างนะครับ costume ในชุดของชีออนกับชูนะเนี่ยอาจจะให้ดูไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครคนละเพศกันเนาะสำหรับใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงก็ลองไปดูกันเองแล้วกันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแค่ผู้ชายแล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนหัวยังมีให้ดูอยู่นะมีชีนะมีชีออนมีส่วนหัวเนี่ยสามารถให้ดูได้อยู่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อดูของรางวัลทุกอย่างในกิจกรรมรอบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตรงอื่นกันบ้างดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากกิจกรรมที่จะเริ่มจากตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังมี quest ที่เราต้องทำอีกด้วยนะครับซึ่งเป็น quest guide นะครับหากใครเริ่มเข้ามายังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะมีการพบกันที่โลกคู่ขนานตรงนี้อย่าลืมทำซะด้วยนะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยจะได้ลูกเต๋าฟรีด้วย จะได้ลูกเต๋าฟรีจำนวนหนึ่งเลยประมาณ10ลูกนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ10ลูกนะ เดี๋ยวเราก็จะไปวิ่ง quest กันให้ดูนิดหน่อยก็ตรงนี้ก็จะกอไปเร็วๆเลยกันนะจะได้ไม่เสียเวลากัน ถือว่าเป็น quest สั้นๆง่ายๆนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ลูกเต๋ามาทั้งหมด10ลูกเมื่อเราได้ลูกเต๋ามาทั้งหมด10ลูกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกระดานลูกเต๋ากันดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่ารายละเอียดของกระดานลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะลืมเข้ามาตรงประตูหลักแดนมหัศจรรย์นะครับแต่ก่อนที่จะมาทำตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมด้วยนะว่าการทดสอบจากต่างโลกเนี่ยสามารถได้รับลูกเต๋ามากมายเลยทั้งหมด30ลูกนะครับตรงนี้ทำให้ครบทุกวันนะเพื่อจะไม่พลาดของรางวัลต่างๆที่เราควรจะได้รับนะครับทั้งคนที่เติมเยอะแล้วก็คนที่เติมน้อยนะครับก็อย่าลืมทำกันด้วยตรงนี้เอง ที่ quest board กระดานเนี่ยยังมี quest ภารกิจเสริมให้เราด้วยนะครับ quest จะเห็นได้ว่า quest กระดานเนี่ยจะมีทั้งหมด2หน้านะมี quest bounty bounty นี่คือ quest รายวันปกติอยู่แล้วแล้วก็จะมี quest ริมูรุ mission มาด้วยริมูรุ mission เนี่ยมันจะได้ทำอะไรบ้างนะครับซึ่ง quest ทั้งหมดจะเป็น quest ฆ่า monster หมดเลย เป็นฆ่า monster หมดเลยซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับกล่องสุ่มลูกเต๋าสุ่มได้ลูกเต๋าชนิดต่างๆนะครับลูกเต๋านางฟ้าลูกเต๋าปีศาจ ลูกเต๋าเป็นหนึ่งลูกเต๋านำโชคลูกเต๋ารีโมทแต่ลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างกันไปนะครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะได้ทั้งหมด10 อันทั้งหมด10 quest ก็ได้ทั้งหมด10 กล่องนะครับก็มาสุ่มกันได้เลยตามใจชอบเลยนะ เอาล่ะทีนี้เราก็ถึงเวลาที่จะมาดูกระดานของกิจกรรมแล้วนะครับซึ่ง แผนที่ใหญ่มากแผนที่เป็นรูปริมูรุเป็นรูปสลามนะครับในร่างของสลามแล้วก็มีตาตีตีลีลีนิดนึง ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร น่าสนใจมากมายขนาดนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เองก็สามารถเริ่มเล่นได้เลยลูกเต๋าทั่วไปจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับมีทั้งหมด10ลูกนะตรงคำว่า go ตรงนี้น่าจะเป็นการทอยเต๋าไป1 2 3ไป3จุดของรางวัลต่างๆมันจะได้อะไรบ้างในการโยนแต่ละครั้งเหมือนจะไม่ได้นะเหมือนจะไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่ทีเนี้ยเวลาเปลี่ยนลูกเต๋าเนี่ยเราสามารถมาเลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับลูกเต๋าทั่วไปโยนปกติซื้อครั้งละ 1,000 เพชรชมพูนะครับจำกัดการซื้อ1วันเนี่ยซื้อได้270อันอันนี้ไม่แน่ใจว่า1วันหรือทั้งหมดนะแต่ผมคิดว่ามัน1วันอยู่แล้วแหละเพราะว่าทอยแค่270ลูกอะไม่มีทางครบ800อยู่แล้วต่อมานะครับลูกเต๋านางฟ้าเนี่ยจะสุ่มได้แค่เลข4 5 หรือ 6 เท่านั้นนะครับในการซื้อของลูกเต๋านางฟ้าเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับจำนวน20ลูกต่อวัน ถัดมาจะเป็นลูกเต๋าปีศาจนะครับลูกเต๋าปีศาจโยนได้แค่เลข1 2 3 เท่านั้นนะครับราคา 1,500 เหมือนกันแล้วก็ซื้อได้20ชิ้นต่อวันด้วย ถัดมาลูกเต๋าเป็น1จะสุ่มได้แค่เลข1เท่านั้นนะครับอันนี้คือเอาไว้แบบเราต้องการลงตรงนั้นแน่ๆแล้วอะอยากลงแค่ด้านหน้าช่องที่มีแบบของรางวัลที่อยู่ด้านหน้าเอาไว้ใช้ลูกเต๋านี้ได้นะครับราคา 2,000 นะวันนึงก็ซื้อได้20ลูกเหมือนกัน ผลาญกันไปยับๆเลยนะครับกิจกรรมนี้ค่ะใครอยากจะเล่นนะครับ ถัดมาอีกอันนึงลูกเต๋านำโชคลูกเต๋านำโชคจะกดทอย1ครั้งจะได้แต้มทั้งหมด6แต้มนะครับ6แต้มเท่านั้นนะโยนออกมาเลข6แน่นอนนะครับเหมือนกับลูกเต๋าเป็น1เลย ก็ซื้อได้20ต่อวันเหมือนกันนะครับราคา 2,000 เหมือนกันเลยก่อนสุดท้ายก็จะเป็นลูกเต๋ารีโมทนะครับลูกเต๋ารีโมทเนี่ยสามารถเลือกแต้มได้ว่าคุณจะได้แต้มอะไรอยากได้แต้ม1 2 3 4 5 6เพื่อที่จะลงจุดนั้นๆตามที่ต้องการก็สามารถใช้ลูกเต๋ารีโมทได้เลยนะครับอันนี้ราคาแพงหน่อยราคา 3,000 นะครับ 3,000 เพชรชมพูซื้อได้1วัน20ลูกเหมือนกัน อันนี้ก็ปาไปหลายแสนต่อวันแล้วนะคิดไปคิดมาหลายแสนต่อวันแล้วนะหากใช้เล่นทั้งหมด สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นลูกเต๋ากล่องสุ่มนะครับลูกเต๋ากล่องสุ่มเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับหลังโยนแล้วเนี่ยจะได้แต้มแบบสุ่มแล้วก็จะได้รับลูกเต๋าสุ่มตามแต้มที่โยนได้ด้วยจะไม่สุ่มได้ลูกเต๋าทั่วไปนะครับซึ่งอันนี้เองถือว่าเอาไว้ลุ้นดวงกันว่า มันจะได้ลูกเต๋าอะไรที่เราโยนออกมานะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น อะไรที่บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะลูกละ 5,000 บาทซื้อได้ทั้งหมด10ลูกต่อวันนะครับทั้งหมด 50,000 ถ้าเรามาคำนวณทั้งหมดเนี่ย ในลูกเต๋าแต่ละลูกเนี่ยถ้าเราซื้อแต่ละวันหมด ทุกชิ้นจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ลูกเต๋าธรรมดา 270 ลูกราคา 200,000 นะครับ 70,000 ลูกเต๋านางฟ้าราคา 30,000 นะครับ 20 ลูกนะครับ ลูกเต๋าปีศาจเองก็ 30,000 เหมือนกันนะครับ ทั้งหมด 20 ลูก ถัดมาลูกเต๋าเป็น1นะครับ ราคา 40,000 คีน 40,000 ลูกเต๋านำโชคเองก็ 40,000 เหมือนกัน ต่อมาก็ลูกเต๋ารีโมทนะครับ ลูกเต๋ารีโมทก็จะอยู่ที่ 60,000 สุดท้ายแล้วก็จะเป็นลูกเต๋ากล่องสุ่มนะครับ ทั้งหมด 10 ลูกก็ราคา 50,000 รวมทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จต่อวันที่เราสามารถซื้อลูกเต๋าได้จะอยู่ที่ 520,000 นะครับ 520,000 ถือว่าคนธรรมดาที่ไม่ค่อยจะเติมหรือเติมน้อยเนี่ยทำได้ยากมากๆเลยนะที่จะซื้อลูกเต๋าทั้งหมดในร้านค้าในร้านเนี่ยต่อวันเนี่ยก็ปล่อยให้สุลต่านเขาเล่นกันไปนะครับสำหรับตรงนี้ก็ 800 อาจจะเป็นความฝันสำหรับพวกเรา ก็ไม่เป็นไรนะ ทีนี้เนี่ยตะกี้เรากดเดินไปหนึ่งรอบละเดี๋ยวเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเดินไปให้ดูเรื่อยๆก่อนละกันนะครับว่าหากเดินไปในแต่ละจุดเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับหรือว่าหากเราลงจุดที่มันไม่มีอะไรเลยมันก็จะไม่ได้ของอะไรเลยตรงนี้ก็รอดูกันไปนะเดี๋ยวจะเดินให้ดูสัก10 ครั้งแล้วกันว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับไปเลย หวังว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับของรางวัลมากมายที่เราอยากจะได้นะครับเพราะว่าการเล่นเต๋าแต่ละรอบเนี่ยแต่ละวันเนี่ยก็ได้ลูกเต๋ามาค่อนข้างเยอะนะครับได้จาก quest มาตะกี้10 ลูกแล้วก็มีจาก quest board อีกที่เราจะสุ่มได้ลูกเต๋าอะไรก็ไม่รู้จำนวนทั้งหมด10 ลูกนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองพวก quest กิจกรรมรายวันที่เราจะสามารถทำแล้วเนี่ยจะได้เต๋าทั้งหมด30 ลูกก็รวมทั้งหมดวันหนึ่งก็เฉลี่ยวันละ40 ลูกนะครับซึ่ง40 ลูกเนี่ยผมมั่นใจว่าใน40 ลูกเนี่ยคุณสามารถทอยเล่นกันได้วันหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำต้อง 2-3 รอบแน่ๆเลย 2-3 รอบทั้งหมด 30 วันได้ประมาณ 90 รอบโดยเฉลี่ยนะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้สนุกกับกิจกรรม collab ในครั้งนี้นะครับ Ragnarok X Rimuru Ragnarok X Rimuru เกิดใหม่ทันทีเป็นสลามไปแล้วนะครับก็ ให้ได้ของรางวัลมากมายกันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะแล้วก็สนุกกับกิจกรรมให้มากที่สุดนะครับสำหรับเกม ROX ก็ วันนี้level5ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม